สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ได้กล่องนะครับ ที่ผมสั่งชิวมานะครับ เป็นกล่องชิว เดี๋ยวแกะกล่องชิวกันนะครับ เอาตรงนี้ออกก่อน ก็ เราก็แกะมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผม แกะมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับ ชิวแบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่นะชิวแบบนี้ก็จะมีลูกยางรองนะครับ แต่ตัวเนี้ยรู้สึกว่าเขา ลูกยางรองเขาไม่ได้เอามาให้นะครับ เพราะว่าตัวเก่าผมมีเขาบอกมันมันหมดนะครับ สวยนะครับก็สภาพดีนะครับเพราะว่า ผมก็ใส่ชิวอย่างเงี้ยทั้งแก๊งเราก็ใส่ชิวกันหมดนะครับ ชิวตัวนี้จะคล้ายกับชิวไอ้พวกไอ้ Super Cub นะครับ รถ Super Cub อะ ชิว Super Cub สองพันเท่าไหร่อะ ที่มันคล้ายกับบีมอะ อันนี้ตัวขาเก่าผมนะครับ หาก่อน ก็จะมี ไอ้ยางตัวเก่าผม ที่อันเก่าผมมันแตกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ขาเดิมนะครับขาเดิมของผม แต่ว่าที่เขา แถมมาให้ผมเนี่ยก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเอาไอ้ลูกยางเนี่ยไปลองไว้เหมือนเดิมนะครับ ลองใส่ ลองไว้ นี่ครับก็จะได้แบบนี้ นะ เพราะว่า ไม่รู้เนาะมันสวยดีอ่ะใส่ชิวนะครับ หรือใครชอบ ใครชอบไม่ใส่ชิวมันคิดว่ามันโต้ลงโต้ลมก็อีกแบบนึงนะครับ ก็ลองใส่ดูก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ ไอชิวเนี่ย ใส่ละ ก็เป็นแบบนี้นะครับ สองอัน หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ยึดมันนะครับเขาก็ พ่นลงพ่นสีมาแหละมันก็ สวยดีนะครับโอ้ยซาวเฮากันดูไง ไอ้พวกนี้แหละครับเห่านะครับนี่ไงเสียงเข้าวิดีโอเลย นะครับ ผมก็จะทำการ ถอดกระจกออกก่อนนะครับเพราะว่ากระจกเป็นตัวนี้ แล้วก็ ถอดกระจกออกเลยนะครับ แกไปไหนมัน อันนี้ชิวของเรานะครับ วางไว้ก่อน มันจะทางนี้ไหม ผมเปลี่ยนแผนนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไอ้ตัว กระจกนี่นะครับใส่ ก็เปลี่ยนแผนกันเล็กน้อยนะครับ โอเค เป็นแบบนี้ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่น็อตไปก่อนครับ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับว่า ดูด้านข้างนะครับ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นรถมีชิวละนะครับ ก็มาดูน็อตตรงนี้ครับ มันก็ยึดก็ประมาณนี้นะครับ ยึดน็อตประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูข้างๆนะครับ นี่เลยนะครับ น่าจะหนาประมาณสามมิลมั้งครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ น็อตตรงนี้นะครับ ให้มัน แน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเสร็จกันครับ แล้วก็มาดูว่ามันจะ น่าดูขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเราทำเป็นทรง ทัวริงนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่า มันก็น่าดูอยู่นะ ที่ใส่ชิลเนี่ยนะ มันก็เป็นทรงทรงหนึ่งนะครับ มันก็ ถามว่าใหญ่ไหม มันก็พอดีแหละนะครับ ผมก็ใส่ทรงนี้มาตลอดนะครับ ใครนะครับที่แบบว่า มีชิล Super Cub นะครับ ก็น่าจะสวย สวยกว่านี้แหละนะครับ แต่นี่ก็ใกล้เคียงนะครับ เราก็มาดูรอบๆนะครับว่าเวลาเราดูรอบคันแล้วเราใส่ชิล มันจะเป็นยังไงมันน่าดูไหมนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีกล่องหลังก็ประมาณนี้แหละครับ ใครที่แต่งตัวนะครับ เป็นแบบ ไปเที่ยวอ่ะ เออ นี่ครับก็ ดูจากข้างหลัง นะครับ เป็นแบบนี้เลย เวลาเราขับ นี่ก็เป็นฟิลประมาณว่าเราขับนะครับ เราก็จะมองเห็นประมาณนี้ ตาเราก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ มองชิวก็เห็นชิวนิดนึง ก็ถามถึงข้อดีข้อเสียของมัน มีอะไรเปล่านะครับ ใส่ชิว ถ้าจากที่ผมใส่นะ ข้อดีคือกันฝน กันหนาวนิดนึงนะครับ ช่วงหนาว แต่ข้อเสียก็น่าจะโต้ลมละมั้งครับ คือมันก็ มันก็ชนลมอะนะ รถชนลม ความเร็วมันก็ drop นะครับ เพราะจริงๆผมก็ไม่ขับเร็วหรอก แต่ แต่ถ้าใครขับรถก็น่าจะไม่อยากใส่หรอกเนาะ ถ้าเคยแบบคนที่ขับรถเร็วนะ แต่จริงๆแล้วใส่ก็ใส่เท่ๆได้ครับ ใส่กันนงกันฝนใส่เป็นสไตล์ ก็ใส่เป็นสไตล์ของเราแหละครับ เราชอบแบบนี้ใส่แบบนี้ขี่แบบนี้นะครับ มันก็มีคนใส่ทั่วไป ทีนี้หลายคนอาจจะถามผมนะว่า เฮ้ยพี่ครับซื้อที่ไหนเอ้ยน้องซื้อที่ไหนเนี่ย คือไอ้ไอ้ตัวแบบเนี้ยพี่หาซื้อไม่ได้สักทีนะครับ หรือบางทีเห็นใน Lazada ก็ ถูกๆนะครับ ถูกๆแล้วมันบางนะครับ ตัวนี้ไม่บางนะ ที่ผมซื้อมามันก็เป็นของสั่งทำนะครับ เป็นของสั่งทำ ถ้าเกิดเราอยากได้เราก็ต้องสั่งเขาทำ นะครับ ที่ ใครนะ เอ่อ Facebook ที่ชื่อ หมูน้อยตัวใหญ่นะครับ ก็สั่งกับเขามาน่าจะอันที่สามแม่สั่งกับเขานะ ก็ดีครับบริการดี บางทีผม ผมสั่งนานนะกว่าจะได้ ตั้งแต่ผมชิวแตกก็น่าจะเดือน เดือนไหนวะ เดือนสิบ เออ เดือนสิบอะ สิบหรือสิบเอ็ดวะ ที่ผมชิวแตกที่แม่ฮ่องสอนน่ะ ผมล้มนะครับ สไลด์หนอน เรียบร้อยเลย ชิวแตกครับ เดี๋ยว ก็ลองสั่งเขาดูครับ สั่งเขาลองทักหาเขาดูนะครับ หรือว่าใครแบบ อยากใส่ของ Super Cub ก็ลองถามเขาที่เป็นตัวแทนจำหน่าย หรือว่าที่ร้านดูว่ามีชิวไหมนะครับ ก็จะราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ไอ้ตัวนี้บอกราคานะ บอกราคาได้เนาะ ตัวนี้ก็อยู่ที่พันกว่าบาทนะครับ พันสาม พันสองนะครับ ก็ราคาไม่เกินนี้นะครับ พันสาม พันสอง ไปแล้วครับ เก็บของแล้วนะครับ ใส่ชิวเสร็จแล้ว กลับกันก่อนครับ บ๊ายบายครับ ไว้ดูคลิปหน้านะว่าจะเอาอะไรมารีวิวอีกนะครับ ก็เป็นของที่ตกแต่งรถเราทั่วไปนะครับ สำหรับมือใหม่ หรือว่ามือเก่านะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้ามีใจก็กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย